สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาสังคมเราจะมาพูดถึงความสำคัญของพุทธศาสนา ความสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สำคัญศาสนาหนึ่งของโลก และเป็นศาสนาประจำชาติไทยมาเป็นเวลาช้านาน มีอิทธิพลต่อโครงสร้างของวัฒนธรรมไทยมากที่สุด ประชาชนชาวไทยร้อยละเก้าสิบห้านับถือพระพุทธศาสนา ศาสนา ความหมาย หมายถึงคำสั่งสอนของพระศาสดา ที่มุ่งให้มนุษย์ละเว้นความชั่ว กระทำความดีและรู้จักควบคุมตนเองให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี โดยไม่ต้องให้ผู้อื่นคอยว่ากล่าวตักเตือน พระพุทธศาสนาจึงมีความสำคัญต่อคนไทยและชาติไทยดังนี้ หนึ่ง พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาศาสนาประจำชาติไทย เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย จากการที่คนไทยนับถือพระพุทธศาสนาเป็นเวลา มานานแล้ว ทำให้วิถีชีวิตของคนไทย ได้รับการผสมผสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมต่างๆ กิจกรรมทางสังคม จะมีหลักปฏิบัติของพระพุทธศาสนา มาเกี่ยวข้องด้วย ทั้งลักษณะนิสัยของคนไทย เช่นมีความเมตตา มีความกตัญญู มีความเสียสละ นับเป็นเอกลักษณ์ที่ต่างชาติรู้จักและประทับใจ สอง พระพุทธศาสนาเป็นรากฐานและมรดกทางวัฒนธรรมไทย จากการที่คนไทยมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนา ทำให้พระพุทธศาสนามีความเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของคนไทยจนกลายเป็นรากฐานทางวัฒนธรรมไทยในด้านต่างๆ เช่น สถาปัตยกรรม ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องและสะท้อนความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนา เช่นการก่อสร้าง วัดวาอารามที่มีแต่ความงดงาม การปั้นพุทธรูป ปางต่างๆ ภาพวาด เรื่องราวที่แสดงพุทธประวัติ สอง ประเพณี ประเพณีไทย เช่น ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีเข้าพรรษา ซึ่งในประเพณีเหล่านี้จะมีพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น ในวันสงกรานต์จะมีการทำบุญ ตักบาตร สรงน้ำพระพุทธรูป สาม ภาษาและวรรณคดี วรรณคดีบางเรื่องมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เช่น มหาเวสสันดรชาดก พระมหาชนก เป็นเรื่องราวอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สาม พระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจ โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางในการอบรมสั่งสอนจริยธรรมของคนในสังคม ให้ ศิลปวิทยาการต่างๆ โดยมีพระสงฆ์เป็นผู้เผยแพร่ หลักธรรมให้ประชาชนได้รับทราบและนำไปเป็นหลักปฏิบัติ ดังนั้นพระสงฆ์พระสงฆ์จึงมีบทบาทสำคัญ ในการผู้นำทางจิตใจของประชาชนให้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องและมีความสุข สี่ พระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทย เช่น หลักธรรมโอวาทสามที่สอนให้ละเว้นความชั่วทำความดี และทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เมื่อชาวพุทธปฏิบัติตาม หลักธรรมโอวาทสามจะส่งผลให้คนดีมีศีลธรรม เมื่อมีคนดีก็จะอยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุข นักเรียนมาดูภาพต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนา เช่นการทำบุญตักบาตร นักเรียนสังเกตไหมคะตอนเช้า ผู้ปกครองเราจะตักบาตร โดยมีพระสงฆ์มาเดินบิณฑบาต การฟังธรรมพระเทศนาจะมีทุกวันพระวันพระใหญ่ๆ ถ้านักเรียนไปวัดนักเรียนจะได้เห็น จะได้ฟัง ภาพการถวายเทียน ถวายเทียนนี่เราจะถวายเทียนในวันเข้าพรรษา และภาพการเวียนเทียน เมื่อเราถวายเทียนแล้ว ตัวกลางคืนเราก็จะเวียนเทียน เวียนเทียนจะมีการสวดมนต์ นั่งสมาธิ นักเรียนเห็นไหมคะ ศาสนามีความสำคัญต่อเราทุกคน ต่อชาวไทยทุกคน ครูมีใบงานนะคะนักเรียน มีใบงานให้นักเรียนทำ ให้นักเรียนดูนะคะ ใบงาน อันนี้นะคะ ครูแจกไปแล้ว ให้นักเรียนทำ นักเรียนดูนะคะ เขาจะบอกเกี่ยวกับว่าภาพเนี้ย มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาอย่างไร ให้อธิบายมาเลยค่ะ อย่างภาพที่หนึ่ง เกี่ยวกับอะไร ภาพที่สองเกี่ยวกับอะไร ให้นักเรียนตามความเข้าใจของนักเรียนเลย ไม่มีผิดมีถูกนะคะ ครูอยากรู้ว่านักเรียนเข้าใจไหมถึงความสำคัญของพุทธศาสนา ค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูก็ขอจบเรื่องความสำคัญไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ ชั่วโมงหน้านะคะ เกี่ยวกับพุทธประวัติ สวัสดีค่ะ